โดนแล้วครับ โดนแล้วครับตัวนี้ ตะกี้ตามมาตัวหนึ่งนะครับแต่มันระแวงไม่กัด ไปโดนเอาตัวข้างหลังครับว้าวติดนิดเดียว นั่นไง ติดนิดเดียวจริงครับ <laughs> นี่ครับ ปลาช่อนนะครับผมอ้วนตับเลย กับ เอาขึ้นหัว ก็ใบหลิวนะครับตัวนี้เป็นใบหลิวสีทอง สภาพน้ำเนี่ยค่อนข้างใสนะครับ ผมเลือกใช้สีทองเนี่ยมันปลาไม่ค่อยระแวงนะครับ เพราะว่าน้ำใสเนี่ยพอเวลาปลามันเห็นสีทองกับหางสีดำเนี่ย มันจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับพอมันเห็นไม่ค่อยชัดเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยระแวงแต่ถ้าเป็นสีเงินเนี่ย กับสภาพน้ำค่อนข้างใสแบบนี้นะครับ ปลามันก็จะเห็นชัดชัดเกินไปครับ มันจะทำให้ปลาเนี่ยระแวงได้ครับ โอเคครับ น้ำสีออกใสนะครับ เลือกใช้สีทอง สุดยอดมากครับหลิวจัดเต็ม